ร้อนครับ สำบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน วันนี้มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อครับ ตัดหญ้าทำความสะอาดบ้าน วันนี้มาตัดหญ้าทำความสะอาดบ้านครับ แต่อากาศร้อนครับ ฝนตก เอ้า ร้อนครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตกเพิ่งหยุดนะครับ แล้วก็อากาศอบอ้าวครับ ร้อน ร้อนมาก เดี๋ยวทำความสะอาดบ้านก่อน โอ้ย เหนื่อย ร้อน เดี๋ยวถางหญ้ารื้อแถวนี้ให้หมดครับ จะรีโนเวทบ้าน บ้านใหม่ เดี๋ยวให้ช่างมาดูบ้านก่อน เดี๋ยวตัดหญ้ากัน บ้านรกครับ ไม่ได้อยู่หลายวันครับ ก็ทำความสะอาดบ้านก่อน กลับมาแล้ว เดี๋ยวสักหน่อยก็จะขายของเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ช่องนี้เป็นช่องครอบครัวนะครับ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านครับ ที่เป็นห่วง มาแล้วครับ มาแล้ว ต่อไปนี้จะตั้งใจทำงาน หาเงินเก็บตังค์ครับ หาเงินเก็บตังค์ ทำบ้าน ทำบ้าน ทำห้องครัวครับ เดี๋ยวตัดหญ้าแล้วก็รื้อรั้วนี่ออกให้หมดครับ ทำให้มันโล่งๆ กว้างๆ ครับ จะหาดอกไม้มาปลูกแถวรอบแถวนี้ สบายดีสู่ผู้สู่คน กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว สบายดีพี่น้องฝั่งซ้ายนี่เด้อครับ หายไปหลายมื้อครับ ไปพักผ่อนสมองครับ พักผ่อนใจครับ กลับมาแล้วครับ ไปหลายมื้อนี่หญ้าฮกขึ้นไวครับ หญ้าขึ้นไว เดี๋ยวเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดแล้วก็ให้เขาเจ้ามาเก็บซอยครับ เก็บ ผมสิรื้อออกให้หมดแถวนี้ก็ คอกน้อยๆ ในๆ สิรื้อออกหมดครับ ตรงนี้ก็จะรื้อออกนะครับ เดี๋ยวให้ดู หลังนี้ก็จะรื้อออกครับ ให้มันโล่ง ให้มันมองเห็นบ้านนะครับ ตรงนี้รื้อออกก่อน ครับ ตรงนี้จะรื้อทำความสะอาดให้หมดครับแถวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนมาทำช่วยครับ สองคน จะรื้อออกให้หมด แถวนี้นะครับ เสียงฟ้าร้องครับ ร้อน ฮ้อนครับ ฮ้อนครับ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ มาแล้ว กล้องก็มัวๆ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ สบายดี บ๊ายบาย